พุทธังอายุวัฒนังชีวิตังยาวนิพพานังสรณังคัจฉามิธัมมังอายุวัฒนังชีวิตังยาวนิพพานังสรณังคัจฉามิสังฆังอายุวัฒนังชีวิตังยาวนิพพานังสรณังคัจฉามิ อินทสาวังมหาอินทสาวังพรหมสาวังมหาพรหมสาวังจักรวรรดิสาวังมหาจักรวรรดิสาวังเทวาสาวังมหาเทวาสาวัง อิทธิสาวังมหาอิทธิสาวังมุนีสาวังมหามุนีสาวัง สัพพุริสาสาวังมหาสัพพุริสาสาวัง พุทธสาวังปัจเจกพุทธสาวัง อรหันตสาวังสัพพสิทธิวิชาธรนังสาวังสัพพ โลกาอิริยนังสาวัง เอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุสาวังคุณังวัชพลังเตชังวิริยังสิทธิกัมมัง ธัมมังสัจจัง นิพพานังโมกขังปุญญังทานังสีลังปัญญามิขังปุญญังภาคยัง ยะสังตปังสุขังสิริรูปังจตุวีสติเทสนา เอเตนะสัจวัตเทนะสุวัติโหนตุหุลูหุลูหุลูสวาหายะ นะโมเมสัพพเทวานังสัพพครหะจะเทวานังสุริยันจะปมุจจทะสัตถิภุโมจะเทวานัง วุโธลาภังภวิสติชีโวกุสโลจะมหาลาภัง โสโรราหูเกจะมหาลาภัง สัพพพยังวินาศสันติสัพพทุกขังวินาศสันติสัพพโรคังวินาศสันติ ลัคนาอหังวันทามิสัพพทา สัพเพเทวามังปรยันตุสัพพทาเอเต นะสัต เอเตนะมังคลเตเชนะสัพพสถีภวันตุเม อิติปิโสภควาสวาอรหังสุขโตสวาหะอิติปิโสภควาสวาอรหังสุขโตสวาหะ อิติปิโสภควาสวาอรหังสุขโตสวาหะ ตัสสาเกสีสโตยถาคงคาโสตังปวัตตันติมาระเสนาปฏิฆาตุงสัพพนโตปรายิสุ ปาริมานุภาเวนะมาระเสนาปราชิตานิโสนิสังปรายันติวิทังเสนติอาเสสโต สังขาตังโลตังกวิภูตันติพุทธิงนโมพุทธายนมะพะทะ โอมอคีคงคานังวายโยอาโปธรณีนมะพะทะ ทุติยมปิโอมอคีคงคานัง วายโยอาโปธรณีนมะพะทะตติยมปิโอมอคีคงคานังวายโยอาโปธรณีนมะพะทะ โอมนะโมนมัสการ ข้าพเจ้าขอเคารพนบคำนับเทพพยดาเจ้าอธิเท้าภูมิเทวาสภาอารักษ์เทวราช จิตอากาศเทวดาสภคณาเทวริเทพสถิตแมนที่มา นอพนาสิงขอนทั่วแนวคอนสมรรุก เทพทั่วท่วนทุกห้องคูหาสิ้นวิวาทเหมือนสกลจบสากลฝั่งเกาะเนาละเมาะเกินผาหิน สูงเชิงสิงบึงบางบ่อคลองท่อทุ่งปลักแปลงห้วยระแหงสวนไร่นา สิงรุกขาวันลิมา เนาสถานละดาวัน ปิณชาติสภภูชบาเทพรักษาสิงคฤหาสถานอาจทั่วทุก แห่งทั่วตำแหน่งที่นอนนั่งเนาเตียงตั้งขึ้นสูงภาวารับแลใบแปรกรอีกทั้งสโมสรสัพพโภคาอีกทั้งบูรพาภูมิจำนองผู้ปกครองถิ่นนี้แต่ก่อนที่เก่าใหม่เป็นฝักไฟเริ่มแรกซึ่งที่แทรกพิทักษ์บริรักษ์เดิมมาผู้รักษาปกครองขอจำนองบวงสรวงอำนวยปวงสรรพสิ่งต่างๆที่มีเครื่องสังเวยควรชมเชยวรานิชล้วนพิจิตรบรรจงธรรมพร้อมยันกรรมทุกอย่างต่างๆประการมี ราชมาลีธูปทีเทียนจนงเนียนน้อมเคารพ เมี่ยงมาครบหนึ่งมาสภวราผลสภสุคนธนชาติ จันทุมาศกระแจะจุนจัดจรงเครื่องรูปไหลเชิญเทพไทยเทวาเป็นพิทักษ์เป็นบุพรักษ์เนาก่อน เชิญผันผ่อนคลายโทษขอท่านโปรดปราณีรับเครื่องพลีคำนับสการกิจ แม้ใดผิดผ่อนเมตตาเกื้อกรุณาบำรุงบริรักษ์แด่คุณสุชัญญาสำราญทิพย์และผู้มาร่วมพิธีในวันนี้ พร้อมทั้งบริวารกรรมกรบวรสภาพาหนะสกลพันบริโภคอุปโภคสัมภาระประโยชน์ยับยั้งตั้งที่นี้ไป ขอเทพไทยทั่วของทั้งท่านเจ้าของถิ่นเดิมโปรดเพิ่มผลเมตตางดโทษปราณี รับเครื่องผีอำนวยจงเอื้ออวยพรสวัสดิ์ภูลพิพัฒน์เพิ่มพิทักษ์บริรักษ์ใน คุณสุชัญญาสำราญทิพย์และผู้มาร่วมพิธีในวันนี้นั้น ซึ่งคัดสรรบำเพ็ญกุศลจิตแผ่อุทิศส่วนสนอง แด่ท่านบูรพะเจ้าของภูมิสถาน และเทพทุกพิมานแมนอมรล้วนนิกรสัพพรักษ์ จงพิทักษ์ด้วยยินดีภูลทิศขออำนาจสุจริตส่วนกุศล และเทพทั่วทุกแห่งหนห้อง อีกทั้งผู้ปกครองถิ่นนี้เดิม จงเพิ่มเสริมพรประสาทจิตบริรักษ์ แด่คุณสุชัญญาสำราญทิพย์และผู้มาร่วมพิธีในวันนี้ให้ดำรงสติสถาพรพร้อมด้วยสัพพะบรินิกรบริวารยศ จงปรากฏเกียรติคุณให้เจริญสุนทรอำนาจปราศจากสัพพทุกข์สัพพะอันตราย เร่งแคล้วคลาดเรื่องบทใสสดทีเถิด ชยธโรหริเทวังชยพรหมาทตระถังสุริยจันทิมาอาโปจเทวาปฐวีจเตโชตโยจาคมาวรุณาเทวาโสโมสุยสาสหเมตตากรุณากายิกา อารักขเทวยสัตสิโนนมัสสา มาสุวรรณโหติ สัพพทุกขังวินาศสันติ สัพพพยังวินาศสันติสัพพโรคาวินาศสันตุ พุทธเตเชนะธัมมเตเชนะสังฆเตเชนะอินทเตเชนะพรหมเตเชนะเทวเตเชนะ ทิวาตปฏิอาทิโจรติมาภาติจันทิมา สันนัตโทปฏิโยนปฏิชายีนปฏิพรหมโน อัฏฐพะมโหรติพุทโธตปฏิเตชะสา เอเตนะสัจวัตเทนะสุวัติโหนตุสัพพทา สิทธิกิจังกิพิธีบวงสรวงสังเวยถวายเครื่องสักการะพระอาสุรินทราหู อย่ารู้ร้างรู้ได้ดังประสงค์เถิดนา สิทธิกำลังการใดดังใจพดุงบำรุงจงอย่าช้าอย่าเลิกอย่าโรยราจิตที่ได้พลันทันเถิดแลนา สิทธิการุยตถาคโตสัพพัญญูตรัสรู้จบมารสยบอีกแล้วขออุปัทวันตรายแล้วคลาดผลบุญเกษมใหญ่นา สิทธิเตโชชโยนิจังเดชเหลืองปรากฏผู้ทรยศปองร้าย จงทลายแต่พ่ายพองพ้นภัยพานเถิดนา สิทธิลาภูนิรันตรังลาภสิ่งอันใดๆจงหลั่งไหลหล่อพ้นดังหนึ่งท่อทานพ้นอย่ารู้สิ้นสูญเลยนา สัพพสิทธิภวันตุเต ขอสัพพพรประจงประสิทธิ์แก่ คุณสุชัญญาสำราญทิพย์และผู้มาร่วมพิธีในวันนี้ อย่าช้าให้จิตสมดังข้าพร้อมพร่ำให้ชนี้เถิด
ลุง
จุดธูปเครื่องบวงสรวงได้ไหมเนี่ยเป็นครับเชิญ จุดธูปปักเครื่องบวงสรวง เรานะครับ
ไปคนละบอกกัน ถวายเลยได้บัดนี้ถวาย อันนี้ทิ้งมากถวายเด้อ ถวายหลายก็ได้หลายถวายหน่อยได้หน่อยบ่ถวายก็นั่งเบิ่ง เบิ่งที่นับเบิ่งว่ามีหยังแน่กันเบิ่งว่า มีขนมมีผลไม้มีหยังก็เบิ่งว่า ตักเอาหยัง ลูกชายก็จะใช้ตั้งแต่เราดำ มีเบียร์ดำ นะเบียร์มีเบียร์ดำพักเบียร์ดำคนเลย
อธิษฐานจิตแล้วก็ปักนะครับผมถวายเนาะส่งเป็น แล้วก็อธิษฐานจิตแต่ถ้อยคำที่มันดีๆถ้อยคำที่มันชูใจ อะไรที่มัน เราคิดแล้วเราพูดแล้ว มัน เราตกเป็น เหยื่อของมันเราก็ไม่ต้องไปพูดเราพูดแต่สิ่งดีๆ ไม่ต้องไปรวย ให้ร่ำให้รวยสุขภาพแข็งแรง สุขภาพกายสุขภาพจิตแข็งแรง